จำลองสถานการณ์การจองตั๋วของ แอร์เอเชีย ผ่านเว็บไซต์ แอร์เอเชีย ดอท คอม เว็บไซต์ที่ใช้อยู่จริงคือตัวนี้นะครับ คลิกไปที่คำว่า Flight เลือกว่าจะเป็นเที่ยวเดียวหรือหรือไปกลับ อันนี้เราจะเลือก Round Trip ผู้โดยสารหนึ่งคน จาก Bangkok to โตเกียว อันนี้วางอยู่บนนี้เรียบร้อยแล้ว เลือกวันเดินทาง วันเดินทางสมมุติเป็นวันที่ห้า เราจะเดินทางกันเต็มเหยียดคือ สิบห้า วัน เพราะฉะนั้นขากลับก็จะเท่ากับวันที่ ยี่สิบ ห้าถึงยี่สิบ กด Confirm แล้วกด Search ไป ก็จะมีเที่ยวบินมาปรากฏให้เราดู พร้อมทั้งมีราคาถูกที่สุดวางให้เราเห็นด้วยว่าในช่วงเวลานั้นๆ คือราคาเท่าไหร่ ตอนนี้เราก็เลือกดูอย่างเช่น เที่ยวบินนี้ราคา แปดพันห้าร้อยยี่สิบ เที่ยวบินนี้เป็นเที่ยวบินที่ไปพักที่ฮานอย เพราะมันคือเวียดเจ็ต เราจะดูแค่ non-stop เรากดมาตรงนี้ แล้วเราก็มาดูราคานะครับ ดูราคาอีกที อันนี้คือออกจากดอนเมืองไปถึงนาริตะนะครับ สิบเอ็ดห้าห้า ไปถึง ยี่สิบศูนย์ศูนย์ ราคา แปดพันห้าร้อยยี่สิบ อื่นๆก็ไล่ดูไป แต่ส่วนใหญ่ที่ขึ้นมาอันดับแรกก็คือถูกสุดกว่าเพื่อนแล้ว เพื่อความรวดเร็วสมมุติเราเลือกอันนี้แล้วกันนะครับ ขาไปเรา select ต่อไปดูขากลับที่เราตั้งไว้เป็นวันที่ ยี่สิบ นะครับ ก็มาไล่ดูเมื่อกี้เราเลือกขาไปแล้วดูขากลับนะครับให้ขากลับเนี่ยจะถูกวันที่ยี่สิบ คือนาริตะดอนเมือง ออกเที่ยงมาถึงห้าโมงเย็น หกพันสองร้อย เองนะครับ โอ้โหงั้นเราเลือกอันนี้เลยแล้วกัน select จากนั้น เขาจะให้เรา ล็อกอิน เดี๋ยวผมจะล็อกอินเข้าไปใน account ของตัวเองก่อน ใครที่ยังไม่มีก็จัดการ sign up ให้เรียบร้อยจากตรงนี้นะครับ เมื่อเราล็อกอินเข้ามาแล้วก็ยังมือ ก็จะมายังหน้าถัดไปนะครับ อันนี้เนี่ย มันก็จะถามเรานะครับว่าเราจะ เพิ่มน้ำหนักไหม หรือจะ ต้องการ อะไรเพิ่มเติมไหมครับ น้ำหนักอยู่ตรงนี้ นะครับ ต้องการมิลคืออาหารตรงนี้ ต้องการ เก้าอี้ก็อยู่ตรงนี้นะครับ สมมุติเราไม่ต้องการอะไรเลย ฮะและอีกอย่างหนึ่ง อันนี้สามารถเข้ามา จัดการภายหลังได้ หลังจากจองแล้วก่อนเดินทาง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ สามารถจัดการเรื่องเหล่านี้ได้ทีหลัง สมมติเราจองครับ วันนี้ไปกลับ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาท เพียวๆนะครับ ยังไม่ได้ มีการจองที่นั่ง ซึ่งจริงแล้วไม่ต้องจอง ไม่ควรจอง ฮะยังไม่ได้จองอาหาร อาหารก็แล้วแต่ถ้าคิดว่าจะไปกินบนเครื่องก็จองไปก็ดี นะครับ จากนั้นก็กด continue มันก็จะถามจะเอา insurance ไหมเราไม่เอา without insurance ก็ไปตึ้ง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 ไปอย่างนี้ครับ จะเสร็จแล้ว นี่ ถ้าเราจะจองตั๋วก็จะได้ตามนี้ ขอนำเสนอไว้ เพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะถ้าไปต่อก็เดี๋ยวจะต้องจ่ายเงินแล้ว